สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนคำศัพท์และบทสนทนาภาษาจีนในหัวข้อ 早上几点上课 เรามาเริ่มจากคำศัพท์กันเลยนะครับ 学 มาจากภาพของการเรียนในโรงเรียน 学 เดิมจึงแปลว่า โรงเรียน แต่ในบทเรียนนี้ 学 จะแปลว่า เรียน 学 ชีเหย 学学校 มาจากภาพของการนั่งแลกเปลี่ยนความรู้ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ภายในโรงเรียน 校 เดิมจึงแปลว่า โรงเรียน 校 ชีเย่า 校校 早 ประกอบด้วย 日 ที่หมายถึงพระอาทิตย์ที่ขึ้นในตอนเช้า 十 ที่อยู่ด้านล่างหมายถึงเวลา 早 เดิมจึงแปลว่า เวลาต้นวัน แต่ในบทเรียนนี้จะแปลว่า เช้า 早 จื้อ อ๋าว 早 早 上 มาจากภาพของจุดเหนือเส้นที่หมายถึงขึ้นหรือบน 上 เดิมจึงแปลว่า ขึ้นหรือบน 上 ชื่ออ้าง 上上下 มาจากภาพของจุดใต้เส้นที่หมายถึงลงหรือล่าง 下 เดิมจึงแปลว่า ลงหรือล่าง 下 ชีย่า 下下 真 ประกอบด้วย 十 ที่หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่าง 具 ที่อยู่ด้านล่างหมายถึงความสมบูรณ์อย่างแท้จริง 真 เดิมจึงแปลว่า จริงหรือแท้ 真 จือเอิน 真真 点 มาจากภาพของจุดสีดำ เดิมจึงแปลว่า จุด แต่ในบทเรียนนี้จะแปลว่า โมง 点 เตอเหยน 点点学校 แปลว่า โรงเรียน 学校学校早上 แปลว่า ตอนเช้า 早上早上几点แปลว่า กี่โมง几点几点上课แปลว่า เข้าเรียน上课上课下午แปลว่า ตอนบ่าย下午下午下课แปลว่า เลิกเรียน下课下课ตอนนี้เรามาเรียนบทสนทนากันต่อเลยนะครับ请问你们学校早上几点上课？请问你们学校早上几点上课？我们学校8点半上课。我们学校8点半上课。下午几点下课？下午几点下课？4点半。4点半。泰国学校早上8点半上课，真早。泰国学校早上8点半上课，真早。ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้การเรียนภาษาจีนของทุกคนง่ายขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้โปรดอย่าลืมกดไลค์ อยากติดตามโปรดกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ 再见。